โอ้โอ้โอ้ยทำไมมันรกจังเลย
ขึ้นมาเพ่
เอาไว้เยอะเลย
เฮ้ยฉันมันได้เขาจะไก่ ปกติกินแต่ผักพิชา ใช่ไหมผักน้ำพริกผักน้ำพริกโอ้โห
นั่นมา
อือหือ
สวัสดีครับผมพิชาจากช่องรายการ กะเหรี่ยงบนเขา วันนี้ก็น้องเชจะพาผมไปนอนที่สถานที่เก่านะครับและผมก็เคยไปนอนแล้วนะครับวันนี้ เราก็ได้มากับคู่หูใช่ไหม
ครับผมสวัสดีครับผมน้องเชนนะฮะจากช่องลองดูโอเคนะครับวันนี้จะพาพี่ชาเนี่ยไปเยือน
อืม
สถานที่เก่าๆนะครับผมก็จะเป็นที่พักบนต้นไม้นะครับซึ่งตรงนั้นเนี่ยเมื่อตอนที่เราทำใหม่ๆเนี่ยเราได้พบเจอสัตว์หลายประเภทเลยนะครับก็
ใช่
ในรอบนี้นะครับเราจะเข้ามาชมภาพบรรยากาศบ้านกระต๊อบที่อยู่บนต้นไม้เนี่ยมันยังใช้งานได้หรือเปล่านะครับแล้วก็อีกอย่างเนี่ยเราจะมาซุ่มดูสัตว์ป่านะครับก็หากเจอเราจะถ่ายภาพบรรยากาศสวยๆให้พี่ได้ชมนะถึงความธรรมชาติของป่าแห่งนี้นะฮะนะก็แล้วแต่โชคนะครับผมเพราะว่าสัตว์ป่าเนี่ยเรา
ใช่
ไม่
ไม่แน่ไม่นอนนะ
มันไม่แน่ไม่นอนฮะเราไม่ได้เจอทุกครั้งหรอกครับผมเนาะแล้วแต่โอกาสนะครับผมเจอก็บอกว่าเจอไม่เจอเราก็บอกไม่เจอนะครับนะเราไม่ได้ซีเรียสนะฮะ
ก็
อย่างน้อยๆก็ได้พาพี่ๆมาชมนะที่พักเก่าๆแล้วก็ ป่าที่สมบูรณ์ในแถบ ทางบ้านผมเนาะอ่ะโอเคเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราเดินทางดีกว่านะ
โอ้โอ้โอ้ยทำไมมันรกจังเลย
ตัวแสบมากเลย
แค่สองหน่อพอนะ
ขึ้นมาเลย
นี่นะ มาแล้วว่าทานเลยครับพี่ๆนะ นี่โอ้โหดอกสีสวยมันสวยด้วยมันจะมีสองแบบนะมันจะมีสีเขียวด้วยนะ
ร้อนมากเลยใช่ ร้อนมากเลย
ร้อนสิ
โอ้ถึงแล้ว
พี่ตอนนี้ผมก็อาจารย์ก็ได้มาถึงที่
ได้อยู่ดี
บ้าน ต้นไม้ต้น บ้านต้นไม้เลยนะครับผมนี่
ทำไมมันติดขัดๆงั้นนะ
ไม่รู้ช่วงนี้ไม่ได้เข้าป่าดูก็เลยรู้สึกว่า
ไม่ได้ดื่มน้ำบริสุทธิ์หรือเปล่าเลยติดขัด
<laughs> ใช่น้ำบริสุทธิ์มันไม่มีไงก็เลยมันติดติดขัดขัดนะนี่พี่นะ
<coughs> ครับ
ก็นี่แหละ
เช็คก่อนเช็คก่อน
บันได
เช็คก่อน
ก็ไม้นี่ยัง ไอ้นี่เพียวหนายังไม่รอดเลยน่าจะ
ทำไมอ่ะ
ทนนะครับผม
ทนไหม
แข็งแรง โอ้ยังไม่โย่เลยเนี่ย
แน่นตึกแน่นตึกฝีมือใครเนี่ย
ตึกเลยเนี่ยฝีมือน้องแต่ว่าเนี่ยมันอยู่ที่ตะปูด้วยไง
อืม
ตะปูดีก็เลยมันก็อยู่ได้
เอาไม่ใช่คนทำเหรอ
<laughs> นี่ครับมันอยู่ฝุ่งมากเลยเนี่ยโหลงแรงมากเลยจ้า
ลมแรงนะลมแรงมาก
ก็ วันนี้ผมกับอาจารย์ก็จะมานอนกันที่นี่เลย
ใช่ครับผมเราไม่ได้มานานแล้วด้วย ไม่รู้ข้างบนเนี่ยมันผุพังไปแล้วหรือยังเพราะมันไม่มีหลังคาไง
เหยียบได้หรือเปล่าไม่รู้ ใช่
ถ้ามีหลังคาเนี่ยทนทน
เพราะว่าทำหลังคาก็ไม่ได้หรอกลมมันแรงเกินแล้วก็หลังคาก็มันก็ปลิวหมดแหละ
ใช่มัน หลังคาน่าจะพัง
ใช่ไหม
ใช่ช่วงหน้าที่แบบพายุเข้าอ่ะแรงมากเลย
ฝนอ่ะ ฝนมันรุ่นๆทางนู้นอ่ะเวียดนามมันเข้าเลย
ฝนตกมาไปปล่อยแล้วไปเล่นขึ้นไปดีกว่า
ใช่ ไป
โอ้ ยังอยู่พี่
อยู่ดิ
ยังไม่ล้ม แสดงว่าลากมาตรฐานมากเลย ต้องเช็คดูก่อนนะโอ้ เป็นบันไดเยี่ยม พร้อมยัง ไปขึ้นมาพี่ เอาไปเยอะ
はい。
ฮะ
โอ้ย โอ้ย โอ้ มันจะกล้าเย็นเลยจ้ะ
ก็เย็น ลมพัดตลอดอ่ะ
ลมพัดเย็นดี
ลมพัดเย็นๆ
โอ้ เย็นสบายเลยจ้ะ ไอ้ฝนมาแล้วเว้ยฝนมาแล้วเว้ย
ฝนมาแล้ว
เดี๋ยวกลับไปชิมหรือเปล่า
ต้องจางผ้าเช็ดก่อน
อันดับแรก อันดับแรกเลยเหรอ
อันดับแรกที่ต้องดาผ้าเช็ดโอ้สะอาดจังเลยเหมือนเป็นคนมากวาดเช็ดแล้วนะ
ลมมันกวดให้
ลมพัดตลอดเลย โอ้เย็นมากเลยนานๆทีหนึ่งวันนี้
นี่เราก็ได้ขึ้นมาถึงบนห้างแล้วนะครับผมสภาพห้างในโอเคอยู่เลยนะครับผมมาตรฐานมากแต่ว่าเตามันจะมีข้อเสียก็คือมันไม่มีหลังคานะจ๊ะนะเพราะว่าฝนมันตกหนักก็เลยดีมันไล่ออกไปนะครับพี่ๆนะ
โอเคครับผม ใช่ใช่ อืม
ดูแต่ว่าจะมีดอก หญ้าเหรอน่าจะเป็นหญ้าพวกนี้นะ
อืม
ที่มันมาว่ามันใช้งานได้อยู่นะจ๊ะนะ
ใช้งานได้อยู่
เพราะว่าแค่เราไปหาฟืนแล้วก็มาทำกับข้าวหุงข้าวกินก็พอแล้วครับ
ใช่
บอกเลยว่าบรรยากาศเย็น
บรรยากาศดี
มากๆเลยเนี่ย
ชอบมาก
เราน่าจะหลับแล้วละ
ทำไมอ่ะ
เนี่ยฮะ
ทำไมต้องหลับอ่ะ
ก็บรรยากาศไม่ให้
อ๋อ
มันน่านอนลึกเนี่ยมันได้ไง
มัน บรรยากาศมันได้นั่นแหละ
ดูดินะถ้าเจอฝนก็มาทางโน้นแล้วนะครับ ก่อนที่เมื่อก่อนนี้นะผมกับอาจารย์นี่มันนอนในช่วงหน้านอนไม้แรกๆนะ
อืม
เราก็เจอสัตว์ป่าลงมาจากนู่นไง
ใช่ครับผม
เดี๋ยวนี้ตอนเนี้ยคนเยอะกว่า คนนี้เยอะกว่าหน่อไม้นะพี่นะเพราะว่าแถวเนี้ยคือรายวันนะมันมีน้อยมาก
ใช่
ส่วนมากนะหน่อไม้แล้วก็
ไม่ถึงงานไง
ไม่ถึงงานนี้ครับผมตัวนี้
งานหายากแถวบ้านนะ
ก็ขั้นแรกก็วันละ100-200ประมาณนี้นะครับผม
ครับผม
ชวนน้องหน่อไม้เนี่ยเหมือนว่างานเหมาเนี่ยเราหาได้เท่าไหร่มันก็ได้เยอะไงอาจารย์
ใช่
นะแล้วก็นัดตัดอ้อยนะครับผลก็จะเยอะหน่อยนะครับพวกนี้บอกเลยว่าหน่อไม้เนี่ยมีแต่ต้นนะไม่มีหน่อเลยเนี่ยขนาดจะหากินกันเนี่ยยังไม่มีเลยนะครับ
ใช่ <laughs> สัตว์ป่ากินหมดหรือเปล่า
สักคนนี่แหละ
อ่าฮะ คนเนี่ยหนักกว่าสัตว์ป่าอีก
โอ้คนนี้หนักกว่าสัตว์ป่านะ เพราะว่าตัวนี้มันรายได้มันไม่มีไงนะเราก็ต้องทำ
ช่วงหน่อ รายได้ของ คนในหมู่บ้านเนี่ยหนึ่งจะเป็นช่วงหน้าหน่อไม้แล้วก็เป็นช่วงหน้าแล้งก็จะเป็นพวกลูกไม้เนี่ยขึ้นเขาก็จะหากันนะครับผม
หน่อไม้ ใช่
ก็เป็น ช่วงฤดูกาลของมันนะฮะเนาะก็เป็นวิถีชีวิตของคนที่อยู่ในหมู่บ้านอยู่แล้วนะครับ
ก็
อืม
เขาเรียกว่าไง เราตัวรอดแต่ละวันนะ
ใช่ก็หาเช้ากินค่ำนะฮะตามยถากรรมของคน
ใช่ครับ
หมู่บ้านชนบทนะฮะอยู่บนดอยนะ ก็ประมาณนั้นแหละพี่
คนที่มีตังค์ก็จะสบายนะคนที่ไม่มีตังค์ก็โอ้ยากกับเราเนี่ยดิ้นรน
ใช่
โอ้ทั้งวันทั้งคืน
อ้าวพี่ชา
ฮะ
พูดอย่างนี้ได้ไงอ่ะ
โอ้ก็
พี่ชาก็เป็นยูทูบเบอร์อ่ะ
ยูทูบเบอร์ไส้แห้งเนี่ย
<laughs> แห้งตอนนี้แห้งจริงละ
โอ้ตอนนี้ยูทูบเบอร์ไส้แห้งนะครับว่ายูทูบเบอร์เนี่ยได้ตังค์ฟรีนะโหมันไม่ฟรีนะ
ไม่ฟรีนะเหนื่อยมากๆเลยสร้างอะไรแต่ละอย่างกว่าจะได้มาแต่ละหลังนะ
ใช่ เขาบอกว่าพี่ชาเป็นยูทูบเบอร์เนี่ยนะโอ้ได้เงินมาฟรีๆนะเงินได้มาในอากาศเนี่ยนะมันไม่ง่ายนะอย่าที่ขับพูดกันนะครับอันนี้ผมจะอันนี้บางทีก็โห ก็ยังไงอยากจะถอดตัวเหมือนกันนะ
เมื่อก่อนพี่ยังบอกผมเลยโอ้เป็นยูทูบเบอร์หาตังค์ง่ายเดี๋ยวนี้ทำด้วยตัวเองเป็นไง
เนาะบอกเมื่อไหร่ ไม่เคยพูดเลย
เดี๋ยวนี้ทำด้วยตัวเองเป็นไง
สบายดูสบายจัดนอนกินนอนกินดู
สบายไหม เออนอนกินอย่างงี้สบายจัดๆเลย
นอนกินใช่ไหม
ใช่นอน
ก็มาถึงก็ทำอะไรอ่ะมาถึงก็ทำกับข้าว
อ่า
กินกินเสร็จก็นอนใช่ไหม
ถ่ายภาพใช่ถ่ายภาพบรรยากาศให้พี่ได้ชม
เออใช่แต่ว่ามันลำบาก
ที่ไหนได้
อ่าแต่มันลำบากที่ว่าต้องหาถ่ายนิ้วเฉาะนุ่งเฉาะนี่แหละอันตรายอ่ะ
ที่ไหนได้ อ่า
นู่นบรรยากาศพี่น้องฝนเข้ามาแล้วโอเคจันเราจะรีบกลับไปที่ก่อนนะ
ครับผม
อืม
เดี๋ยวนี้
<laughs> ไอ้พัดอยู่วะไอ้พัดขาดอีกแล้วฮะไอ้พัดขาดอยู่ ลองบุ้ง ไอ้ที่นี่อยู่ที่ไปแค่นั้น ไม่จริงหรอ นี่ ปากนั่นแหละ
ไม่พอจริง
มาดิ
ดีเด้อ
พัดที่มันจะอยู่หรือไม่ ไอ้ปืนมันปล่อยไปเนี่ยนะมั้ง
พายุจะหมด
โอ้โห ปะปุปะปุปะเลยจาน
แรงมากเลย
โอ้
ใช่ไหม
เร็วสิ น้ำพัดชีจะอยู่หรือเปล่า
ไม่รู้ว่าพี่
เอาขาดหมดเลยว่ะจ๊ะ ยกคนหนักเลยว่ะจ๊ะใช่ป่ะ
เดี๋ยวให้น้องจิกกี้ซื้อให้ใหม่นะ
ฮะ
ให้น้องจิกกี้ซื้อให้ไหม
ให้พี่จิจี้ซื้อให้ใหม่เหรอ ใครจะซื้อเหรอ
ซื้อ
ไปหลายรอบ ฮะ
ซื้อ เดี๋ยวผมขอให้ป่ะ
ได้
เอาเหมือนของผมเลยนะ
ได้เป็นเนี้ยโอ้โหโทดีนะ
ทนไหม
ยกไปเถอะ40-50 โล ยังไงอยู่หรอวะ
จับปุ๋ยอ่ะ
ฮะ โอ้อยู่แล้วจ้ะ ไปนอนแล้ว ตอนนี้นะครับพี่ๆเราก็ได้กำพัชชิดเสร็จที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่เลยแต่ผมเนี่ยผมแปลเสร็จแล้วอาจารย์นี่กำลังจะผมแปลใช่ไหมอาจารย์
ใช่ครับผม
แต่ว่าฟืนนี่ก็เราก็
ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
ฟืนนี่ก็เราก็ได้ไปหาฟืนใส่
ก็หอมมากเลยแล้วก็ลมก็แรงแรง
ที่เรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากนี้เราก็จะเกาะไฟนะครับดูเปียโอ้โหลงแรงมาก นะ ดูพัชชิดเดสะบัดโอ้โหสะบัดไปสะบัดมาเนี่ยนะกลัวว่า เนี่ยพัชชิดมันจะขาดในแรงนะอาจารย์นะ
ใช่
จะอยู่หรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ยโห มาอีกแล้ว มันมามันเรื่อยๆนะอาจารย์นะ
ใช่
บางทีมันก็หยุดบางทีมันก็
มาเรื่อยๆจริงๆเราต้องปิดด้านนี้เพราะลมมันพัดมาทางด้านนี้
<laughs> จะเอาอะไร แล้วจะเอาอะไรปิดอ่ะ
เอาผ้าเช็ดสิแต่ผ้าเช็ดหมดแล้ว
มันไม่มีเลยใช่ไหม
เดี๋ยวก่อนพักก่อนเพิ่งจะลงไปหาฟืนเสร็จนะนี่ ร้อนมากเลยแล้วก็เหนื่อย โดนแตนกัดอีกแล้วโดนแตนต่อย
ไหน
นี่ โนเลย
นอนเดียวดูไกลหัวใจ
โอ้ ก็ลองดู เดี๋ยวปากเบี้ยวอีกนะบอกให้
ก็ แล้วถ้าเตียต่อยจริงนั่นต่อยอย่างกับผมนะป่าเบี้ยวป่านกกระจิกนกกระจาออกมาหมดเลยนะ
ผิวอ่อนแอ
<laughs> โหอันนี้ตัวมันใหญ่
ไม่เกี่ยว
ไอ้แต่ที่ต่อยจันเนี่ยตัวท่านลิ้นนี่แหละเองท่านยุงท่านลิ้นขอพี่เนี่ยตัวท่าเอาเนี่ยท่านพึ่ง
ทับพึ่ง
ท่าพึ่งท่าต่อนี่แหละ
อันนั้นมันต่อแล้ว
น่ะโอ้ตัวใหญ่เบซี่อะไรเมื่อกี้ที่มันมาต่อมันต่อยอ่ะ
สีเหลืองเข้ม
สีเหลือ สีเหลือตัวเล็กถ้าเบส
สีชมพู
สีชมพูพวกนี้ตัว <laughs> ตัวใหญ่มากเลยเนี่ย
ใช่ป่ะ
ใช่ต่อยทีนึงสะดุ้งเลย
แต่มีสีชมพูด้วยเหรอ
มี
<laughs>
เอาในรถนี่มีไลซี่
ไม่เชื่อพี่ชาโกหก
ถ้าโกหกก็ดีทำจากกำไรแล้วลูกหนึ่งโอ้โห เราดูกันช่วงเย็นๆนะว่ามันจะขนาดไหนนะจ๊ะนะ
หมูสามชั้นโคตรแพงเลยเว้ย อันนี้ครึ่งโลนะตั้ง75
ข้อมูลแพงนะทุกอย่างก็แพง
ใช่ไหม
ใช่ ยกเว้นค่าแรงอย่างเดียว ทุกจัด
ถูกจัดใช่ไหม
วันละ250
โหไรมีพี่ชายอยู่ทั้งคน ครับผมสำหรับเมนูต่อไปก็จะเป็นกระเจี๊ยบ ต้มจืดนะครับผมเดี๋ยวเราจะใส่ปลากระป๋องเข้าไปด้วยนะ ในวันนี้เนี่ยสภาพอากาศเต็มใจให้เรามากๆเลยนะครับผม ก็ฝนไม่ได้ตกหนักนะฮะนะไม่แน่ใจว่ากลางคืนนี้จะตกหนักหรือเปล่านะแต่ที่แน่ตอนนี้บรรยากาศพอดีเป๊ะๆเลยใช่ไหมพี่ชา
สบายเลย
นี่เลยกระเจี๊ยบของเราเยอะมากเลยนะวันนี้เอามาเยอะมากเลย แต่ว่านี่แหละคือข้อเสียของมันตรงที่แบบว่าเราอยู่บนที่สูง เป็นบ้านกระต๊อบที่อยู่บนต้นไม้เนี่ย เราจะต้อง พกน้ำมาให้เพียงพอนะครับไม่งั้นเนี่ย เราจะต้องลงไปตักน้ำนู่นตรงตีนเขามันไกลมากๆเลยซึ่งผมเนี่ยได้รับประสบการณ์ กับพี่ชาเรียบร้อยแล้วนะครับผมโอ้โห ไปไกลนะพี่นะ
โอ้ไกลเหมือนกัน นะ อาทิตย์หน้าแล้วอีกไม่กี่วันนะเราก็จะไปหาทำที่พักใหม่นะจ๊ะนะ
ใช่ครับผมทีนี้เราจะหาทำเลที่แบบติดกับอะไรนะ
น้ำตก
ลำธารนะ ติดกับลำธารหน่อยเพราะว่า มันแบกน้ำเนี่ยหนักนะครับผมเนาะ
กระเป๋าก็ขาดหมดแล้ว
แล้วก็ ใช่เวลาเราจะล้างอะไร ภาชนะแบบนี้เนี่ยมันจะได้สะดวกสบายขึ้นหน่อยนะ ไอ้นี่เราจะล้างอะไรก็ต้องประหยัดน้ำตลอดเลย
สดๆเลยใช่ไหม
ใช่ต้องประหยัดสุดๆเลยแค่นี้พอนะพี่นะเพราะมันเปรี้ยว
พอแล้วอาจารย์ จะเปรี้ยวเกิน
อันนี้เก็บไว้ทานที่หลังนะครับผมก็ ยังทานได้หลายมื้อเลย
เอาไว้พรุ่งนี้ เราจะไปนอน อีกที่หนึ่ง
ใช่ครับ น้ำนี่คือน้ำเก่านะครับผมก็ไม่ค่อยสะอาด
ก็ล้างหน่อยเนี่ย ล้างไม่ได้หรอ
ใช่ ล้างใช้น้ำนี่ดีกว่า น้ำนี่สะอาดกว่า ล้างรอบหนึ่งพอนะ โอเค ทีนี้ ใช้น้ำนี้เลยนะ เอาน้ำแค่ไหนอยากกินน้ำเยอะไหม
พอ
พอนะ
ไม่กินไม่หมด
นี่เอาเรียบร้อย ส่วนอันนี้ต้องผสมสักหน่อยนะพี่นะ
เริ่มมาละ
ผสมกับไอ เขาเรียกว่าอะไร นี่รสดี เพราะว่าตอนทอดเนี่ยมันจะได้อร่อยไปเลยทีเดียวเนาะ
ครับ
หมักเขาเรียกหมักวะ หมักให้มันอร่อย
พอแล้ว แล้วมันจะเค็มเกิน
ไม่เค็มหรอกพี่ชาย หมัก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  ช่วงนี้เรากินข้าวไม่ค่อยจะหมดเยอะเท่าไหร่นะ ใช่ไหม
เดี๋ยวพออะไรก็ไม่รู้
ต้องมาอยู่ในป่าถึงจะกินเยอะอ่ะพร้อมพี่เดี๋ยวพี่ก็ ก่อกองไฟจะได้จัดการไป
ก็ไฟ โอเค เรียบร้อยนะเรียบร้อย
ไฟดีๆนะ โอ้ จะติดหรือเปล่าเนี่ยพี่ชา
ตีเซ่ไม่ติดเนอะโอ้โห ไม่เชื่อ ไม่ติดก็ลองดู
ไม่ติดเนี่ยไม่เชื่อเหรอ
ลองดูสิ
ดูเหมือนจะดับแล้วนะ
ให้มันดับไป ถ้าพี่จัดการให้
เดี๋ยวพี่จัดการให้นะ อ๋อหิวข้าวแล้วพี่ชาโอ้ก่อกองไฟช้ามากเลย
โอ้
เดี๋ยวฟ้องเมียเลยเดี๋ยวเถอะ
เดิน ดูลงเด่นเนี่ย
ลมแรง
ปลิวไปปลิวมานะจ๊ะ
มันก็เปลี่ยวสิ
รอให้ไฟมันติดดีๆก่อนนะ
โอเค
ก็ทำกับข้าว
พี่ชาต้มได้เลย นี่ต้มจืดกระเจี๊ยบนะโอ
โอ้ลงแรงดีว่ะ
้ ใช้ได้เลย
ฮะ
มันเอียงแล้วพี่ชา
โอ้น้ำมันเต็มไม่เป็นไร
โอ้บรรยากาศดีมากเลยนะลมพัดอย่างนี้น่านอนมากเลยนะ
ลมพัดเย็นถึงใจเลย
ไหนลองจับดิเย็นไหม
โอ้เย็น
เย็น <laughs> ใช่เปล่า
เย็นสบายเลย
ตัวน้ำมันตะข้าว ตัวยี่ก็จอดเยอะหรอตะกันเนี่ย
ก็ แล้วไฟมันดีดู
ฟังไปดีใส่ปลากระป๋องเลยเพ่
ปิ้ว
อะไรใส่ยังมีเสียงเอฟเฟกต์เยอะนะเราอ่ะโอ้โหใส่ปลากระป๋อง
มันพุ่งมาดู
นี่เลย ว้าลมก็แรงๆนะ
มีไฟแล้วนะ
ไปเลยไปเลย
เดี๋ยวลงได้แล้ว
โอเคก็ต่อไปเนี่ยก็เหลือแค่เมนูเดียวเดี๋ยวผมเนี่ยก็จะทอดหมูนะครับผม
ครับ
นี่
หมูทอด
หมูทอดนี่ผมจะทอดให้อร่อยที่สุดเลย
อันนี้ไม่ใช่หมูทอดกระเทียมนะ
ไม่มี
อันนี้หมู
หมูทอดรสดี
โรดีหมูทอดโรดี
<laughs> กินแล้วชีวิตจะดี
ชีวิตตอนดีที่อยู่ในบ้านในชีวิตดีอยู่แล้ว
ดีอยู่แล้วลองบอกไม่ดีดิ
นะ
ไล่กลับบ้านเลยนะ
มันบอกไม่ดี
<laughs> นี่
มันก็บอกว่าไม่ดีแล้วเดี๋ยวพวกไหม
ก็ ใช่โอ้โหสูงมากๆเลยพี่ชา
<laughs> เอาลงแล้วจ้ะ
เอาลง เพิ่งใส่
ฮะเดือดแล้ว
เดือดแล้ว
เนี่ยดูดิ
ได้เอาลงเลย
โอ้ลง
ยกมา
ร้อนไหมวะ
ไม่ร้อนโอ้โหพี่ชาบอกร้อนนี้จบแล้ว
ร้อนอ่ะ
ต่อไปเดี๋ยวผมทำเองลบโอเค ลมก็แรงแรงโอ้โหไฟก็ติดดีดี ทีนี้เข้าทางเลยทีเดียว ใส่เลยนะพี่นะ
Yes.
ทำแบบว่องไวตราลิงลมไม่มีขั้นตอน ใส่ปุ๊บเดือดปั๊บเลย
ไฟมันแรงเนอะ
ใช่ อร่อยมากเลย ปกติกินแต่ผักพิชา ใช่ไหมผักน้ำพริกผักน้ำพริกโอ้โห
เนี่ยกิน
วันนี้
ผักกับน้ำพริกเนี่ยแข็งแรง
แข็งแรงแต่ไม่มีเนื้อนี่โปรตีนไม่เข้าเลยนะจ๊ะ
แป้งเนอะ อาจารย์เนี่ยทำครีมทำแป้งมันก็หล่อธรรมดา
หาที่ไหนล่ะเกิดมายังไม่เคยทาแป้งเลย ชีวิตนี้ทั้งชีวิตยังไม่เคยเจอแป้งเลยนะแป้งหน้าตาเป็นยังไงไม่รู้
ใช่เหรอ โกหก
โกหกที่ไหน
ไม่เชื่อ
พี่ชานี่ก่อนจะถ่ายคลิปต้องทาแป้งก่อนโอ้โหเหมือนผู้หญิงเลย เขาเรียกว่า
อยากจะให้น้าข่าวดู
พิถีพิถัน เอาวันนี้แป้งพม่าพี่ชาไม่ทาหรอ
หมดแล้ว
หมดแล้วล่ะ
หมดแล้ว
โอ้
ทำเยอะเกินรู้ก็เลยหมดไว้
พี่ชาก็ทาน้อยๆสิจะได้
ไม่อยากทำรอบเดียวให้น้าเข้าเลยดูอุตส่าห์ทำเต็มที่เลยหมดเลย
หมดเลย
หมดเลย
สุกแล้ว
แค่เอาลงมา
ลงเลยนะ มากินข้าว
ครับพี่ตอนนี้เราก็ได้ทำกับข้าวก็เสร็จที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ใช่ครับ
นี่เลยเมนูก็จะมี
ว้า
เกม
แกงกระเจี๊ยบ
จืด กระเจี๊ยบใส่ได้บางกระป๋องนะครับแล้วก็จากก็ท่อ หมูทอด
หมูทอดนะครับ
หมูทอดนะครับผม
แล้วก็ดอกกระทือป่า
แล้วก็จะมีน้ำพริกดอกกระถินป่านะครับตอนนี้ก็ไม่
น้ำพริก เอาไว้กินกับดอกกระทือป่าอร่อย
ใช่ก็วันนี้สำหรับวันนี้ก็เมนูจะประมาณนี้นะครับคือนะ
ใช่ครับแค่นี้แหละเราอยู่ป่ากินง่าย
แล้วเรากินเนี่ยจาน ใส่อีหลีไหม
พี่
จืดเหรอ
อร่อย
ฮะ
อร่อย
จริงปะ
อร่อยเดี๋ยวไม่เชื่อลองชิมดิ เป็นไง
เกมกระเจี๊ยบเนี่ยธรรมดาอร่อยอยู่เลยครับ <laughs> อร่อยทุกวันแหละอยู่ที่บ้านก็กินนะ
<laughs> มันอยู่ที่คนทำพี่ผมโอ้โหพูดให้พี่ฟังตั้งนานแล้วหลายครั้งแล้วด้วย
ไม่ใช่เรื่องของเรื่องมันแบบมันมีปากกระป๋องตรงนี้จำเหมือนกันเลยวันหรือเปล่า
มันขึ้นอยู่กับสูตรพี่ปลากระป๋องใส่มากก็ไม่ได้น้อยเกินไปก็ไม่ดี น้ำเนี่ยต้องใส่พอดีพอดี
ครับครับครับ
มีเม็ดด้วย
ก็มันจะมีมีดได้ถ้าไม่มีมีดจะเป็นไง ใช่ปะ
ใช่ใช่
ทับแล้วแปลกไว้จันเนี่ย
ขอโทษครับ ขอโทษนะพี่
นู่นมา ลมเป็นป๊อปอ่ะ
อย่างที่อ่อนเนี่ยเรื่องนี้เนี่ย ฟาร์มเนี่ยจะอ่อน
กินเปล่า
ของนี่ว่ะ
ใช่ไหมละใช่ไหมละ
เหมือนหักคอเมียเลยลูก
ใช่ไหมละเดียวกัน
อ้าว ผมตักปลากระป๋องพี่ร้องไห้ทำไม
ว่าไม่ได้กินเนอะ ครับพี่ๆตอนนี้เราก็กินข้าวกันเสร็จแล้วนะครับนะ จานนี้เขาได้พูดแปลได้นอนพิงไฟนี่ครับแต่ว่า
พิงไฟใกล้ๆเลยลมพัดแรงมากนะ
ความไฟมันค้าลูกตาอยากจะล่อให้
อะไรคิดถึงเมียร้องไห้หรือเปล่าพี่พูดดีๆ
ไม่ใช่คิด ความไฟ
เอาใหม่ให้โอกาสอีกรอบหนึ่งพูดใหม่
ไม่ความไฟอาจารย์นั่นแหละ ควันไฟ
โอ้โห
ดูเวลงก็ตีมาทางนี้นู้แต่ว่าอาจารย์มันไม่โดนนะครับเพราะว่ามันเลยปุ๊บใช่ไหมแต่ผมเอาหัวไว้วันนี้ไง
อ่า อ่า
ผมเก็บหัวไว้นี่ใช่ไหมลมมันจะตีมาหาผมอาจารย์นี่มันก็เลยล่อไปได้เนี่ย
อ่า อือหือ มั่ว
ดูลมโอ้โหดูนู่นเลยฝนมาแล้วนะครับพี่ๆนะฝนมาจีเน่
อืม
รู้สึกว่าเราสองคนเนี่ยไม่น่าจะรอดนะ
ล้อเลยพี่ชาโกหก
โกหกตอแหล
<laughs>
อันเนี้ยนี่พี่เจอไหมมาแล้วนะก็เข้าโอ้โห เย็นสบายเลย
ข้าวๆนี่คืออะไร ข้าวๆนั่นคืออะไร
มันเป็นน้ำเขาเรียกว่าน้ำขามรู้ป่ะผมก็เรียกไม่ถูกนะ
อ้าวไม่ใช่เมฆหมอกเหรอ
ไม่ใช่เมมอหรอเมมอมาแบบนี้
<laughs> มาแบบนี้เปียกแน่ๆใช่ไหม
โอ้ มาเป็นนี้โอ้โหมาถึงแล้วเนี่ยนะ
<laughs> เมฆหมอกมาถึงแล้ว
แต่ว่าอาจารย์เนี่ยน่าจะรอบนะแต่ผมเนี่ยรู้สึกว่าไม่น่าจะรอดนะครับเพราะว่าดู อันเนี้ยลมพัดปลิวไปปลิวมา
อืม
ผมก็เป็นห่วงไอ้พัชชีผมด้วยนะครับกลัวว่าพัชชีมันจะขาดยังไง
อืม
พอดีพี่ส่งมาให้ดูเนี่ยมันใช้
น่าสงสารเนาะ
ยังไม่ถึงปีเลยนะ
ไม่ถึงปีเลยจะขาดละ
โอ้โห ดูเนี่ยไอ้ตัวนี้ก็เป็นรู
วิชาใช้ของไม่รักษาเลย
อันเนี้ยแล้วจะรักษายังไงล
<laughs>
มมันดูแลให้อยู่เนี่ย
อ่ะ
ฮะ
ลมดูแลให้ใช่ไหม
ลมมันดูแลให้อยู่พัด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 เนี่ย
<laughs>
โอ้ดับพัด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 ยิ่งกว่าเครื่องบินน่ะโอ้นับไปหัวผมไปหัวพระชีผมมาเลยนะจริงๆแล้ว
อืม
โอ้ผมไม่อยากจะกันนะ ถ้าอาจารย์พระชีมานะผมจะให้อาจารย์มากำพระชีนั่นแหละแต่ว่าผมไม่อยากจะดู อันนี้พระชีผมออกมานะ
ทำไมอ่ะรักเหรอ อ้าวแล้วพี่บอกว่าพี่รักพระชีของตัวเองผมก็ต้องรักพระชีของตัวเองบ้างดิ
เด็กพระชีของอาจารย์เนี่ยมันอันนี้ไงมันเก่าเลยไง
อะไร
มัน
ก้าวที่ไหน
เขา
ไม่ก็ของพี่
เขาพูดนี่ใหม่อยู่ไงก็เลยโอ้โหไม่อยากจะ อันเนี้ยให้ลมมันรักษาให้ไง
<laughs>
โอ้นับไปหัวมากเลยโอ้โหดีขึ้นหน่อยเนี่ยโอ้โห
อืม ก็เดี๋ยวต่อไปเราทั้งสองคนเนี่ยก็จะนอนนั่งฟังอะไรเงียบๆนะครับผม
ใช่
เพราะว่าในช่วงเย็นๆแบบนี้เนี่ย สัตว์ป่าเนี่ยอาจจะลงมาในแถบบริเวณนี้นะครับก็ถ้ามาเราก็จะถ่ายให้พี่ได้ชมแบบเอาแบบใกล้ๆเลยนะพี่ชันนะ
ครับ
อืม ก็สัตว์ป่าอย่างที่บอกนะครับเข้าป่า อย่าคิดว่าจะได้เจอตลอดนะฮะเดี๋ยวนี้หายากนะสัตว์ป่า โอกาสที่เราจะได้ถ่ายก็ยากด้วยนะครับนะแบบใกล้ๆอ่ะมันถ่ายยากลำบากนะ อืม
แต่ละโชคดีนะแต่ละวัน
แล้วแต่โชคของแต่ละคนนะ
ไม่ใช่เหรอ
ล่อลวง
จริงๆแล้ววันละจะไถ่
ไม่เชื่อ เออพี่ชาพูดแล้วต้องมีหลักฐาน
วันละนะ
แต่กูว่าหนาว
ยังไม่ปีใหม่
เมฆหมอกลง ดูดิพี่หมอกลงตรงนู้นนะสวย
ใช่ ที่จะหูคุณบุกเลยวันที่คิด เลยโยด มันเลยโยดบุตรเล็กเราว่าบุกิบุระแบบ
จะเราไปปรับ แน่นี่มันจะเชียร์มัน
ครับพี่ๆหลังจากหลังกินข้าวเสร็จนะครับแล้วก็ได้นอน หลับไปเลย พักใหญ่ๆนะครับตื่นขึ้นมาทีก็โอ้โหมืดตื้อๆเลยนะครับ
ใช่ครับผม
ก่อนนี้แหละบรรยากาศข้างๆห้างนี่ครับ เหมือนตอนนี้ก็2 ทุ่มกว่าแล้วเนี่ยนะ
ใช่ครับ
ตื่นขึ้นมาทีคิดว่า จะนอนเล่นแค่แป๊บเดียวโอ้โหที่ไหนได้หลับยาว <laughs> ยายจานนี่ก็เพิ่งตื่นขึ้นมาเหมือนกัน
หลับ หลับยาวสนิท
ตื่นขึ้นมาทีนี่ก็
กองไฟหมดละ
ฟุ้งกองไฟหมด
มอนหมดแล้วนี่
มาหมดแล้วนะครับเนี่ย
เราจะลงไปหาฟืนแต่ไม่ลงไปละ
โอ้มันขึ้นลงลงมันลำบากเนี่ยอาจารย์นะ
ใช่กลางคืนอีก
เพราะว่ากลางคืนเนี่ยมันอันตรายนะ
ครับ
เพราะว่า อยู่ที่สูงเนี่ยเราก็กลัวว่าเรา ลมไป ลมมาเนี่ยครับกลัวเราเหยียบอะไรพวกไอ้บันไดนะ
ครับ
มันอันตรายนะ
ใช่ครับผม
ก็เดี๋ยว อีกสักพักแล้วก็จะ หลับนอนกันแล้วนอนต่อนะ
ครับ
โอเค
ดีมากนะใช
โอ้เสียน้ำมันน่าจะใหญ่เนี่ย
่
ดำมันเลยนะจ๊ะนะ
เสียงน้ำมันดังแสดงว่ามีปริมาณน้ำเยอะ
เยอะอยู่
อืม
มีจุดอะไรที่มัว
อืมมีวิ่งไป อืมแบบนี้นี่เอง
เขาเรียกว่าไงนะออเอเหรอซาออยเหรอ
อืมสับออยโอ้ย
ครับพี่เป้ตอนนี้ก็ผมกับอาจารย์ก็ได้นั่งคุย เล่นๆครับสภาพจิตใจแล้วนะครับตอนนี้ก็ มืดพอสมควรแล้วนะครับผมก็วันนี้ค่ำคืนนี้ก็ผมท่าสองคนนครนอนไปก่อนนะครับตอนนี้ก็อาจารย์ก็นั่งพิงไฟนี่ อาจารย์ทำอะไรยิงกระต่ายเหรอ
ใช่ครับยิงใส่ขวดครับผม
<laughs> ยิงเต็งควันเหรอ
ครับ
อ๋อ
พออยู่ในป่าบนต้นไม้แบบนี้เนี่ยนะเราต้องยิงใส่ขวดนะฮะ
ใช่ ใช่ใช่เดี๋ยวเพื่อมันจะมีซุ่มมีสัตว์อะไรลงมานะ
ใช่
เดี๋ยวเราก็จะได้อัปเดตให้พี่ FC ได้ดูกันนะ
พี่ชาก็อย่าถ่ายมาฝั่งนี้สิ
ก็ถ่ายที่ไหนเล่าเนี่ย
เออ
ถ่ายหน้าตัวเองถ่ายหน้าตัวเองดู
อืม
กลัวว่าจะเป็นโดนอาจารย์นั่นแหละกลัวว่ามันไม่หล่อไง
<laughs>
ข
เรียบร้อยครับผม
อใช้ได้หรือเปล่าไม่รู้
ก็มีพี่ FC ทักถามมาว่าเวลาอยู่ห้างเนี่ยนะ เวลา ถ่ายขี้ยังไงนะครับก็ถ้าถ่ายเนี่ยเราจะใช้เป็นขวดนะฮะก็เป็น ขวดพลาสติกแบบนี้นะครับผมเนาะ
เชียร์นะ
ใช่แต่อันนี้คือการ ถ่ายนะครับผมเนาะบนที่สูงแต่ถ้าถ่ายแบบอึนะครับเราจะ
ลงไปข้างล่าง
ลงไปข้างล่างนะฮะแล้วขุดหลุมเอาไว้แล้วก็จะถ่ายหลังจากถ่ายเสร็จเราจะกบนะฮะเพื่อที่จะ
ไม่มีกลิ่นนะ
ไม่มีกลิ่นนะครับผมเนาะ โอเค นอนพักแล้วนะ
จะนอนกันนะ
ฝันดีจุ๊บจุ๊บ
จุ๊บจุ๊บ จุ๊บจุ๊บมาดิ อ้าว โอเค ครับผมก็สำหรับ ค่ำคืนนี้ก็เราเจอกับพรุ่งนี้เช้านะครับผม